อันนี้เป็นต้นโชคเก้าชั้นนะคะโชคเก้าชั้น อันนี้เป็นต้นแม่นะต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะไปดูไปพาไปดูต้นที่ขยายไว้นะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นต้นลูกมันนะคะคุณยายขยายไว้คือต้นแม่มันอ่ะเอ่อประมาณยี่สิบปีแล้วนะ ยี่สิบปีมันก็ใหญ่ประมาณประใหญ่มากเลยใหญ่มากอันนี้เป็นเป็นต้นลูกมันนะคะขยายไว้ก็สี่ห้ากระถางแล้วนะ ตอนนี้ว่าคุณยายว่ามันหลายปีอันนี้ก็จะประมาณ ประมาณสองสามปีแล้วนะมันก็ไม่ค่อยโตนะอันนี้คุณยายจะมารื้อรื้อกระถางนะคะเปลี่ยนก็เปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะลองดูนะ เนี่ย อันนี้คุณยายเอ่อรื้อแล้วมันมันได้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวคุณยายจะลองเอานี่ไปไปเพาะดูนะว่ามันจะจะขึ้นไหมนะมันเป็นไหลมันไหมเนี่ยมันจะมีไหลทั่วไปเลยรากมันนะรากมันจะเกิดเป็นไหลนะ ไม่รู้ว่าจะจะลองดูนะจะลองดู วิธีการขยายของมันก็คือวิธีการขยายของมันก็คือตัดยอดนะ ตัดยอดแล้วก็ขยายด้วยลำต้นขยายจากลำต้นนะ แต่ว่าอันนี้ยังขยายไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีลำต้นมันยังไม่มีลำต้นใหม่เลยนะก็ยังขยายไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกมันนะ อันนี้เป็นดอกของเอ่อนะคะ นะคะ โชคเก้าชั้นนะ เห็นไหมคะดอกเขาจะแบบว่าเกิดทั้งปีเลยค่ะมีจะมีดอกให้ทั้งปีเลย ดอกก็จะอยู่นานมากเลยนะคะ วิธีการผสมมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อการผสมด้วยอันนี้นะคะ การผสมด้วยการเพาะ เพาะไอเพาะเชื้อนะเพาะเชื้อ นี่ค่ะก็จะต้องดูว่าตัวผู้ตัวเมียนะเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เรียนรู้ไปเดี๋ยวคุณยายจะปลูกเลยนะคะเจ้าต้นนี้นะเดี๋ยวปลูกแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันว่ายังไงเพราะว่าอันนี้นะดินมันไม่เจริญดินมันไม่ดีเลยนะคะต้นมันก็เตี้ยแล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะเดี๋ยวคุณยายจะลองลองเปลี่ยนดินใหม่นะ อันนี้นะคะวัสดุที่ใช้นะคะก็จะเป็นนะอันนี้คุณยายคุณยายใช้กระถางใหญ่เลยนะ ดูซิว่ามันจะเจริญงอกงามเหมือนอันนั้นไหมนะคะอันต้นแม่มันสวยงามมากเลยก็อันนี้นะคะเป็นใบไม้นะคะเป็นใบไม้แห้งนะใส่ลงไปนะคะก้นกระถางนะแล้วก็อันนี้เป็นดินนะคะอันนี้เป็นดินก้ามปูนะดินก้ามปูนะคะแล้วก็จะมีผสมนะคะ กับกาบมะพร้าวสับนะคะกาบมะพร้าวสับค่ะเดี๋ยวคุณยายจะปลูกก่อนนะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะ วิธีการดูแลรักษาคือการรดน้ำนะคะเอ่อชอบอากาศชอบเอ่อที่ที่ชื้นๆนะ แต่ไม่ชอบแฉะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายพามาปลูกนะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ เพื่อประดับบ้านไว้นะคะ จะได้มีโชคมีลาภนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ โตไวด้วยนะคะ ควรจะหามาปลูกไว้ ดูเล่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ